감 사를 잊게 되면
เมื่อเราสูญเสียความขอบคุณ สิ่งต่างๆที่ขัดต่อความขอบคุณก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมาย
반대적인 많은 작 용들이 일어 나죠. 원망이 나오고 불평 이 나오 고
กล่าวคือ เราจะไม่พอใจกับสภาพการที่พระเจ้าประทานแก่เรา
불만이 나오고 주 어진 여건에
ทั้งยังขุ่นเคืองใจและพร่ำบ่นในเรื่องต่างๆ
만 족할 줄 모르 고 투정이 나오고 말이에요. 가나안 땅 들어가는 광야길에
โดยผ่านประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลเมื่อ
하나 님께서
3,500 ปีก่อน คือชีวิตบนถิ่นทุรกันดารระหว่างทางไปแผ่นดินคานาอันที่เป็นเงาพระเจ้าสำแดงให้เราเห็นถึงผลลัพธ์ของผู้ที่สูญเสียความขอบคุณ
3,500년 전에 그림자의 역사 가운데서 그 감사할 줄 모르는 사람들의 결과를 미리 다 보 여주셨습니다. 우리 주 위에 있는
ลองพิจารณาผู้คนรอบข้าง
믿음의 형제 자매들,
ทั้งพี่น้องแห่งความเชื่อ
가정 에 돌아 가시면 가족들,
สมาชิกในครอบครัว
이웃 사람들
และเพื่อนบ้านดูนะครับ
다 한번 둘러보십시오. 그동안
ขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่นั้น
우리 는 과연 하나 님께는 얼 마나 감 사하면서 살았는가,
เราได้ถวายความขอบพระคุณแด่พระเจ้ามากเพียงใด เราได้ขอบคุณครอบครัวของเรามากเพียงใด
가족들 에게는 얼마 나 감사 했는가, 또 주변에 있는 이웃 들이나
เราแสดงความขอบคุณกับเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้อง
친지,지 인들에게는 얼 마나 감사하면서 살았는가.
และคนรู้จักของเรามากแค่ไหน
그런 것이 부 족했다면
หากเรายังบกพร่องในเรื่องนี้
그 부족함 을
ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
남은 시간 속에
เราต้องแสดงความจริงใจ
조금 이라도 채우는
และความอุทิศที่จะพยายามเติมเต็มความขอบคุณที่เราขาดไปแม้เพียงเล็กน้อยครับ
정 성과 성의를 우 리가 보 여야 되 겠습니다. 우리가 감사할 줄 아는
ขอให้เรามาดูบทเรียนที่พระเยซูทรงประทานแก่เราเกี่ยวกับชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความขอบคุณ
이런 삶에 대해 서 예수님 께서 주 신 교훈을 한 번 누가복음 17장에서 찾아보도록 하겠습니다.
ในลูกาบทที่ 17 ด้วยกันครับ ข้อที่ 11 ครับ
11절의 말씀 보도록 하겠습니다.
เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม
예수께서 예루살렘으로 가실 때에
พระองค์จึงเสด็จเลียบระหว่างแคว้นสมาเรียและกาลิลี
사마리아와 갈릴리 사이로 지나가시다가 한 촌에 들어가시니
เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
문둥병자 10명이
มีคนโรคเรื้อน10 คน มาพบพระองค์ยืนอยู่แต่ไกล
예수를 만나 멀리 서서
และส่งเสียงร้องว่าเยซูนายเจ้าข้าโปรดได้เมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด
소리를 높여 가로되 예수 선생님이여 우리를 긍휼히 여기소서 하거늘 보시고 가라사대
เมื่อพระองค์ทรงเห็นแล้วจึงตรัสแก่เขาว่าจงไป
가서 제사장들에게
สำแดงตัวแก่พวก
너희 몸을 보이라 하셨더니
ปุโรหิตเถิด เมื่อกำลังเดินไป เขาทั้งหลายก็หาย
저희가 가다가 깨끗함을 받은지라.
สะอาด
그 중에 하나가
ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้น เมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้ว
자기의 나은 것을 보고 소리로
จึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้า
하나님께 영광을 돌리며 돌아와
ด้วยเสียงดัง และกราบ ลงที่พระบาทของพระเยซู
예수의 발 아래 엎드려 사례하니
โมทนาพระคุณของพระองค์
저는 사마리아인이라.
คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย
예수께서 대답하여 가라사대
ฝ่ายพระเยซูตรัสว่ามี10 คนหายสะอาด
10사람이 다 깨끗함을 받지 아니하였더냐?
มิใช่หรือ แต่ 9 คนนั้นอยู่ที่ไหน
그 아홉은 어디에 있느냐? 이 이방인 외에는
ไม่เห็นผู้ใดกลับมา สรรเสริญพระเจ้า
하나님께 영광을 돌리러 돌아온 자가
เว้นไว้แต่ คนต่างชาติคนนี้
없느냐 하시고 그에게 이르시되
แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่าจงลุกขึ้นไปเถิด
일어나 가라. 네 믿음이 너를 구원하였느니라
ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัวเจ้าหายปกติ
하시더라 했습니다.
คนโรคเรื้อน9
은혜를
คนได้รับพระคุณเช่นกัน
감사할 줄 모르는 9명에 대해서
แต่พวกเขาไม่ได้กลับมาถวายความขอบพระคุณแด่พระเจ้า
예수님께서는 참 아픈 마음으로
พระเยซูจึงทรงทุกข์พระทัยยิ่งนัก
그렇게 말씀을 했습니다. 그 아홉은 어디에 있느냐?
แต่9 คน นั้นอยู่ที่ไหน เหตุใดพระเยซูจึงตรัสพระวจนะนี้ไว้ครับ
왜 예수님께서 이 말씀을 남기셨을까요? 감사할 줄 아는
แม้เขาทั้งหลายจะได้รับพระคุณอย่างเดียวกัน
사마리아인 한 사람과
แต่ชาวสมาเรียคนหนึ่งได้ถวายความขอบพระคุณ
감사할 줄 모르는
ส่วน9 คนนั้นไม่ได้ขอบพระคุณ
9명의 동일하게 은혜를 똑같이 입는데도 불구하고 감사할 줄 아는 사람과
พระเยซูทรงแยกแยะระหว่าง ผู้ที่ขอบพระคุณ
감사할 줄 모르는 사람에 대해서
กับผู้ที่ไม่ขอบพระคุณ
예수님께서는 이렇게 구분 지어 주시면서
โดยการทำ เช่นนั้นพระเยซูทรงอธิบายถึงบัญญัติแห่ง
감사의 계명에 대한 것을 다시 한 번 더
การขอบพระคุณอีก
설명해 주신 가운데 있습니다.
ครั้งครับ
우리는 우리 신앙 안에서
ในชีวิตแห่ง ความเชื่อเราทุกคนต่างก็ได้รับความรอด
늘 당연시 여겨왔던 구원과 죄사함과
การอภัยโทษบาป
또 하나님의
พระพรของพระเจ้า
축복과
ความห่วงใย
하나님의 관심과
และการปกป้องจากพระเจ้าเสมอ
하나님의 보호하심, 이런 많은 은혜가 있었기에
เราต้อง ขอบคุณสำหรับพระคุณเหล่านี้ ที่ทำให้เรา
오늘의 우리가
สามารถอยู่ที่นี่ได้ดังเช่นในทุกวันนี้โดยไม่ได้รับความ
아무 사고 없이 지금 이 자리에
อันตรายใดๆแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นด้วย
존재할 수 있다고 봅니다. 근데
ตา แต่
그런 것이 눈에 보이지 않는다 해서
นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้ามิทรงดูแลเรา
하나님께서 보살피지 않는 게 아니죠.
พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะทำอย่างไรจนถึงวาระสุดท้ายครับ
세상 끝날까지 어떻게 하겠다고 했습니까?
ทรงตรัสว่าเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป
너희와 항상 함께할 것이다 그러지 않았습니까?
มิใช่หรือครับ
항상
พระเจ้าห่วงใยเราเสมอว่าพวก
우리 때문에
เขาจะตกอยู่ในการทดลองของบาปหรือไม่
염려해 주시고 혹시 죄의 유혹에 빠지지는 않을까?
พวกเขาอยู่บนเส้นทางที่ผิดและกำลังไปสู่นรก
또 천국길에서 잘못된 지옥길로 지금 가고나 있지 않는가?
ไม่ใช่ อาณาจักรสวรรค์หรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือ
간단하게 표현하면 자녀가 다 장성해서
ถึงแม้ลูกจะโตถึง100 ปีพ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงลูกนี่คือจิตใจของผู้เป็นพ่อแม่
원백살이 되더라도
ครับ
노심초사하는 것이 부모님의 마음입니다. 어머니 하나님의 이런 마음으로 정성되게
เพราะพระเจ้าพระมารดาทรงดูแลและปกป้องเราด้วยพระทัยในลักษณะนี้
우리를 또 돌봐주시고
ทุกท่านและผมจึงสามารถอยู่ที่นี่ได้ในวันนี้ครับ
보호하셨기에 오늘의 여러분이 있고 오늘의 제가 있는 것입니다.